สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าวันที่ 22 เมษายน 2567 ครับผม เอามื้อนี้หลังจากที่มื้อวานแอดบ่ได้ลงคลิปจักคลิปนะครับ มื้อก่อนนี่ลงไปคลิปเดียว <coughs> มื้อวานบ่ได้ลงคลิปอู้ยากคักครับ พอดีพ่อตาแอดเพิ่นเสียนะครับ เสียมื้อก่อนนี่ครับตอนกลางคืนวันที่ 20 นะครับ มื้อวานนี่ก็ยากเปิดบื้อเลย นะครับ เตรียมสถานที่นะครับ ต้องเตรียมจัดงานศพครับแอด ก็เลยไปใส่บ่ได้เลยนะครับ เบิดมือต้องแล่น หาตรงหาเต็นท์หาเก้าอี้หาหลายอย่างครับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละแล้วก็ไปตะลงตลาดหากับข้าวกับปลามาไว้รับแขกนะครับ ก็เลย ยุ่งหลาย มื้อนี้ ก็ หลายๆอย่างเริ่มจะอยู่โตแล้วนะครับเช้ามื้อนี้ก็เลย มาหาหญ้าให้ควายครับเมื่อวานบ่ได้กินหญ้าเลย นะครับเมื่อวานควายบ่ได้กินหญ้า มื้อนี้ก็เลยมาแต่เช้าหาหญ้าให้ควายกินก่อน นะครับ แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยว่าจะเข้ามาหาพระอาจารย์ไข่ เดี๋ยวลงคลิปจากคลิปก่อนครับเพราะว่า YouTube ครับในระบบ คือ ถ้าเราลงคลิปบ่ต่อเนื่องบ่สม่ำเสมอเนี่ยครับมันจะมีผลกับ ระบบที่มันจะแจ้งเตือนส่งแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิป นะครับ เราต้องลงคลิปสม่ำเสมอนะครับเมื่อวานนี้แอดหายไปมื้อนึงก็ ย่านมีผลกระทบอยู่ครับ มื้อนี้ก็ขอลงในจากคลิป หรืออาจจะมี2คลิปครับ เข้ามาหาอาจารย์ไข่นะครับ อาจารย์ไข่บ่อยู่ครับอาจารย์ไข่ไปธุระ นะครับ เพิ่นก็ เตรียมงาน ที่กัน ที่จะเป็นบุญ วันที่30นี่ครับ29 30 31นะครับ ในส่วนของงานบุญเดือน4นะครับที่บ้านโนนน้ำแทง หรือว่าวัดอาจารย์ไข่นี่แหละครับ นะครับ พระอาจารย์บ่อยู่แอด โทรหาแล้วครับว่าเดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงนึงก็กลับว่าซั่น โอ้ชั่วโมงนึงบ่ครับพระอาจารย์ จะว่ากำลังคิดอยู่ว่า จะรอบอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเที่ยงนี่ก็ ต้องเลี้ยงอาหารกลางวันไทแขกอีก นะครับต้องไป อยู่ในงานครับต้องไปอยู่ในงานนะครับ ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวคลิปแรกมื้อนี้แอดเอาแนวทางของน้องเก้าจอมมาลงให้เบิ่งก่อนนะครับน้องเก้าจอมแนวทางต่องวดนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมาแนวทางของน้องเก้าจอม นะครับ เข้า2งวด นะครับแล้วก็มาหลุดงวดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ งวดนี้ครับ งวดนี้มาลุ้นกันว่าจะมาบ่นะครับแต่ว่าน้องเก้าจอมก็จะประมาณนี้แหละครับห้างเทือกับเขา3งวดแล้วก็หลุด ห้างเทือกับเขา2งวดแล้วก็หลุดห้างเทือกับเขางวดเว้นงวดนะครับเพิ่นก็จะเป็นอยู่ในลักษณะนี้ประมาณนี้ นะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจ นะครับเพราะว่ามัน เปอร์เซ็นต์ เลขเข่านี่มันเกิน 50% นะครับมันเกิน 50% นะครับ ถ้า 50% นี่คืองวดเว้นงวด นะครับ งวดเว้นงวดนี่ถือเป็น 50% แต่ว่าถ้าเขา2งวดเว้นงวดเขา3งวดเว้นงวด2งวดเขา2งวดเว้นงวดจังซี่นะครับมันก็จะเกิน 50% นะครับ อ่ะ นี่เป็นแนวทางของน้องกระจอมนะครับ ต่องวดครับผมลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ น้องกระจอมให้มา680แล้วก็32ครับ อันนี้ตัวเลขแนวทางนี่ คุณแม่น้องกระจอมส่งมาให้แอดตั้งแต่วันที่17นะครับวันที่17 17 มีนา ครับ เพิ่นก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับหลังหวยออกปุ๊บเมื่อรุ่นมาแนวทางก็จะได้เลยนะครับแต่ว่าแอดกะ ยังบ่ทันมีเวลานั่งเว้าลงครับผม ก็ถือว่ายังบ่สายครับยังบ่สายดอกนะครับเบื้องแนวทางตัวเลขแล้วแอดคิดว่า ในส่วนของเลข3ตัวนะครับ น้องก็จอมเนี่ยหลักๆที่เข้าเนี่ยจะเข้าอยู่ที่เลข3ตัวด้วยครับเด้อ จะเข้าอยู่ที่เลข3ตัวนี่แต่ว่าต้องตัดเอานะครับอาจจะเป็น6กับ0อาจจะเป็น8กับ0หรืออาจจะเป็น6กับ8ประมาณนี้ครับแต่ว่าเลข2ตัวบ่ค่อยเข้าบันไดครับจะมาเข้าในส่วน3ตัวนี่แหละแต่ว่าต้องตัดเอาเด้ออย่าลืมเด้อครับ6กับ9ครับ6กับ9นะครับ6กับ9เลขน้องก็จอมเนี่ยต้องหมุนเด้อครับผม ทุกครั้งนะครับ ต้องกลับหัวนำ นะครับ เบื้องแนวทางตัวเลขแล้ว ตัวเลขน้องข้าวจอมเนี่ย มาในแนวทางเดียวกันกับตัวเลขของ โอ้ พอเส้นเงียบก็มีครับเป็นตัววงเลยครับ80นี่ครับเป็นตัววงของพอเส้นเงียบเลย นะครับ80นี่ครับ ให้ว่าเป็นตัวเน้นเลยนะครับพอเส้นเงียบงวดที่ผ่านมาเพิ่นเน้น87เม็ดเดียวนะครับออก78นะครับ แล้วก็ที่มาตรงกับอาจารย์ไข่ก็คือ68ครับ สำหรับแนวทางของน้องกระจอม ตัวที่มาตรงกันเนาะ งวดนี้แอดมักหลัก6ครับ6 8 6 9แล้วก็79อีกตัวหนึ่ง นะครับ68 69แล้วก็79ตัวเลขที่แอดมักงวดนี้นะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้ลงทุนเลยนะครับ ยังไม่ได้ลงทุนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งมีตรงกับสำนักอื่นอีกบ่ครับ <coughs> เมื่อคืนนี่เจอลุงนอนหน้าครับ ถามความฝันลุงนอนหน้าครับลุงนอนหน้ากับฝันแล้วฝันอีกแล้วครับฝันอีกแล้วแอด ว่าจะไปหาเพิ่นอยู่มื้อนี้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิจังไดนะครับ เดี๋ยว ต้องเบิ่งเวลาก่อนครับว่าจะมีเวลาไปหาลุงนอนหน้าได้บ่ นะครับ มื้อนี้ แอดต้องอยู่ที่งานศพเนาะ มื้ออื่นก็จะเป็น ฌาปนกิจ เผา เสร็จ วันอาทิตย์ เก็บกระดูกวัน จันทร์ก็จะทำบุญเลย นะครับก็นั่นละหลังจากแล้วงานก็ วันจันทร์ทำบุญเสร็จวันอังคารต้องเก็บของ ต้องเคลียร์สถานที่นะครับแอดก็จะเริ่ม มีเวลาเต็มที่ก็คือวันพุธเป็นต้นไป นะครับวันพุธอาทิตย์หน้าวันพุธเป็นต้นไป โอ้หลายมืออยู่ครับหลายมืออยู่นะช่วงนี้แอดก็จะพยายามด้วยครับผมพยายาม หาแนวทางมาลงให้เบิ่งเท่าที่ แอดจะ ทำได้เนาะ มีเวลาได้ซ้ำใดก็คือต้องซ้ำนั้นเพราะว่า <laughs> ก็ต้องเอาเวลาไปหาใหญ่น้องควายงามอีกครับ เลขน้องก็จอเมื่อกี้680นี่ครับ ที่บอกว่าชอบ68 69และ79นี่มาแต่ใสนี่ครับ มาจากเลขเด็ด7ดาว มาจากเลขเด็ด7ดาวนะครับ ที่ว่าเป็นอย่างแอดคือมัก เพราะเลขเด็ด7ดาวนะครับ6งวดล่าสุดมันหลุดไปแค่งวดเดียว นะครับงวดนึงนี่กับเขา78ตรงๆนะครับ ตัวเลขนี่ครับ บนล่างไปกลับครับ7หาง นะครับ7หางบางท่านคอมเมนต์มาตอนที่แอดลงเลขเด็ด7ดาวคือบ่บอกแน่ว่าบนหรือล่างว่าสั่นแอดเว้าอยู่ที่ครับว่ามันเป็นได้ทั้งบนล่างเป็นได้ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับเพราะฉะนั้นให้พิจารณา นะครับ คือบางท่านอาจจะเลื่อนไปเบิ่งแค่ตัวเลขครับก็เลยบ่ฮู้ว่าในรายละเอียดเนี่ยแอดเว้าว่าจังใดนะครับ บางเทื่อบางที่ครับเฮาต้องพยายามฟังในสิ่งที่แอดเว้านำครับแอดจะเว้าเสริมเข้าไปนอกจากที่เขียนแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าบ่ฟังบ่จับใจความก็ จะบ่ได้รายละเอียดเต็มร้อยครับ เพราะฉะนั้น ฟังจักครึ่งนึงก็ดีนะครับหรือ ฟังเวลาแอดโชว์ตัวเลขแอดก็จะอธิบายไปนำนะครับ ฟังช่วงนั้นแหละครับฟังยาวๆจักหน่อยครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเวลาก็แอดก็อยากให้ฟังทั้งคลิปนะครับอยากให้ฟังให้จบคลิปครับ นี่แหละครับเอาโชว์ให้เบิ่งเนาะตรงกับน้องกระจอมเนาะ นอกจากนั้น68อยู่ในปูสั่งพญานาคก็มีนะครับ8668ครับ อยู่ในของปูสั่งพญานาค นะครับ มาตรงกันหลายสำนักอยู่ครับ อ่ะ68 69 79ตัวเลขที่คนมีโชคมักงวดนี้เด้อครับผมถ้าท่านใดมักนำก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ อ๋อ หลักสิบคนมีโชคงวดนี้แอด หลักสิบ เดี๋ยวแอดเขียนให้ครับ บางท่านอาจจะรออยู่นะครับ หลักสิบงวดนี้ครับจะมี2 5 3และ6ท่านใดรอแนวทางหลักสิบครับผมนี่เด้อ หลักสิบคนมีโชคงวดวันที่1 เมษายนงวดวันหนึ่งหลุดครับงวดหนึ่งหลุดเลย นะครับ งวดนี้บ่ฮู้ว่าสิจังไดครับ โดยปกติแล้วมันจะบ่ค่อยหลุด2งวดติดหรอกครับหมายถึงว่าบนล่างเด้อครับแต่ว่าถ้าหลุดเฉพาะบนเนี่ยหลุดบนเนี่ย2งวดติดเคยมีอยู่ครับ แต่ว่ายังบ่เคยมี3งวดติด นะครับสำหรับหลักสิบครับ แต่ว่าถ้าทั้งบนทั้งล่างเนี่ย กะ เต็มที่กับงวดเดียวนะครับเราก็กลับมาเขาคือเก่า นะครับ นี่คืองวดนี้ครับมี2มี5และมี3และมี6นะครับ แอดคิดว่างวดนี้6อาจจะลงล่างครับ นะครับ6อาจจะลงล่างนะครับ7กับ9อยู่บน โดยส่วนตัวนะครับจากที่แอดคำนวณออกมาสูตรคำนวณของแอด นะครับ ล่างถ้ามี6ก็68 69ล่ะครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวจังไรแอดฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวรออาจารย์ใครอีกสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้า ถ้าอาจารย์ไข่นั่นกลับมาก็คงจะต้อง คือต้องกลับไปก่อนล่ะครับเดี๋ยวค่อยหาเวลามาใหม่ตอน แลงๆครับ นะครับ หรือถ้ามื้อนี้บ่ทันก็ โอ้มื้ออื่นนี่ส่งสิยากครับผมมื้ออื่นเป็นมื้อฌาปนกิจศพ อาจจะบ่ได้ลงคลิปก็ได้ครับมื้ออื่น นะครับ เอาเดี๋ยวแอดจะหาเวลาลงให้มื้อนี้ล่ะครับ ของอาจารย์ไข่ครับมีความเคลื่อนไหวนะครับมีความเคลื่อนไหวนะครับแต่รายละเอียดรอฟังในคลิปครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ